สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัย สามเอไก่ย่างห้าดาว ชมเปาะก้องธรณี ส.สมหมาย ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท พี วาย สองสี่ ครบจบทุกความมัน พักยก สองสี่ พระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยแชมป์โลก ONE มวยไทยและคิกบ็อกซิ่งรุ่นสตรอว์เวท หนึ่งร้อยสิบห้าถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ ควง สามเอ ไก่ย่างห้าดาว นักชกระดับตำนานวัย สี่สิบเอ็ด ปี ออกโรงชื่นชมฝีมือของก้องธรณี ส.สมหมาย กำปั้นรุ่นน้องวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบูรณ์ ที่ประเดิมเปิดซิงเก็บแต้มชัยแรกใน ONE รายการใหญ่ด้วยผลงานสุดโดดเด่น ในศึก ONE หนึ่งหกเก้า เมื่อวันเสาร์ที่ เก้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา ก้องธรณี ส.สมหมายได้รับคำชมจากแฟนมวยอย่างล้นหลาม หลังฝากผลงานสวยชนะคะแนนเอกฉันท์ทาเกียคาลีลอฟ นักสู้จากรัสเซียไปแบบเหนือชั้น โดยสามารถแก้ตัวได้สำเร็จ หลังจากที่เคยพลาดตกตาชั่ง และไฟของทั้งคู่ถูกยกเลิกไปเมื่อครั้งก่อน ในศึก ONE Fight Night ยี่สิบห้า เมื่อวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด โดยพระจันทร์ฉาย พีเคแสนชัยที่ตอนนี้ทำภารกิจสัมมนามวยไทยอยู่ที่อังกฤษได้ดูผลงานของก้องธรณี ส.สมหมายด้วยเช่นกัน และออกมาชื่นชมนักมวยรุ่นน้อง ผ่านทางเฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ว่าที่แชมป์คนต่อไปจับตาดูเจ้าไผ่หรือว่าก้องธรณีให้ดีนะครับ ฝีมือสายตาในการชกนิ่งมากๆ และมีการพัฒนาตัวเองได้เร็วมากๆ ขอชื่นชมน้องมาก และที่สำคัญชกไฟนี้แทบจะไม่เจ็บตัวเลยด้วยซ้ำด้านสามเอไก่ย่างห้าดาวที่ขึ้นชกในรายการเดียวกันและได้เจอกับก้องธรณี ส.สมหมายในห้องแถลงข่าว จบเกมก็อดไม่ได้ที่จะกล่าวชมกำปั้นรุ่นน้องด้วยเช่นกัน เคยมีคนถามผมว่ามีนักมวยคนไหนที่น่าจับตามองใน ONE ซึ่งผมก็เคยให้สัมภาษณ์ไว้นานแล้วว่าคนที่ผมชอบและมองว่าจะไปได้ไกล คนนั้นก็คือก้องธรณี น้องเขาชกได้เยี่ยมมากครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของ ONE ได้ที่ Facebook ONE Championship Thailand และ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ